คนเรานั้น เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็ตาย ถ้าเราตายไปโดยที่ เราไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ทำบุญอะไรเลยเนี่ย ก็เท่ากับว่าตายเปล่า แต่ถ้า เราได้ทำบุญ เกี่ยวกับการให้ทานรักษาศีล แล้วก็มาทำสมาธิ บุญก็จะมารวมเป็นกลุ่มก้อนอยู่ที่พลังจิต พลังจิตนั้นเมื่อเราทำแล้วก็เก็บไว้ที่จิต เก็บไว้ที่จิตก็ไม่เสียหายไปไหน เมื่อเราทำต่อไปก็เพิ่มขึ้นเรื่อย พลังจิตอันนี้จะติดตามเราไปจน ไม่ใช่แต่เฉพาะชาตินี้ ชาติหน้าต่อไป พลังจิตนี้ก็จะตามเราไปทุก ตลอดเพราะฉะนั้น ผู้ที่มาเรียนสมาธิจึงได้กำไร ได้กำไรที่ว่า สร้างบุญให้แก่ตัวเอง ทุกวันเมื่อเรียนจบแล้วก็อย่าลืม ไปต่อยอด เราจะต้องเรียนจบแล้วก็จะต้องมาต่อยอด มาที่ไหนไม่ได้ก็มาที่ศูนย์เดิมเรา มาปะปนกับพวกที่ เขาเรียนอยู่ก็ได้ เพื่อที่จะได้มาต่อยอดไม่ใช่ทำจบแล้วก็แล้วกัน ทำจบแล้วต้องต่อยอดเอง เหมือนกันกับเงิน พ่อแม่ให้มาแสนหนึ่งล้านหนึ่ง เราก็จะต้องต่อยอดล้านหนึ่งก็ให้มันเป็นสองล้านสามล้าน แสนหนึ่งก็ให้มันเป็นสี่แสนห้าแสน แล้วก็เมื่อเงินมันมากขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะ สั่งอะไรก็ได้ต้องการอันนี้ ต้องการบ้านต้องการรถต้องการที่ต้องการอาหาร เรามีเงินแล้วเราก็ก็สามารถทำได้ พลังจิตก็เปรียบเหมือนกันกับเงิน เราสะสมไว้ในตัวของเรา เรียกว่าทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตแล้วพลังจิตก็นอนเนื่องจิตจิต แล้วโยมก็ผลิตพลังจิตต่อไป ผลิตพลังจิตมากขึ้น เท่ากันกับว่าบุญกุศลก็มากขึ้น มากขึ้นบุญกุศลมากขึ้น เป็นยังไงก็มีความสุข มีความอยู่เย็นเป็นสุข เราจะไปเกิดชาติใดชั้นใดก็มีความเป็นสุข เพราะฉะนั้น เออใครยังไม่ได้เรียนสมาธิก็เรียนซะ ให้มันเกิดสติปัญญาขึ้น